สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Kiss My Death Awareness Cafe นะคะ
เดี๋ยวเราไปชมนิทรรศการด้านในกันดีกว่าว่าแบบเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเราจะได้ชมอะไรบ้าง
จะเป็นยังไง
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใช้ไม้เท้าคือมันช่วยจริงๆอะ
อุ้ย ไปค่ะนอนค่ะคุณ
โอ๊ยน่ากลัว
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเราสองคนในรายการลุยวิทย์ลุยกับดีไซน์ค่ะ
ลุยวิทย์ กีตาร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Kiss My Death Awareness Cafe นะคะ สำหรับคาเฟ่ที่เรามากันในวันนี้นะคะก็แบบเหมือน
เขามีคอนเซปต์ที่แบบให้เราลองซ้อมตายก่อนเราที่จะตายจริง
feel แบบ นั่นแหละก็คือแบบว่าใกล้จะถึงฮาโลวีนแล้วเราก็เลยพาทุกค่นมาที่นี่นะคะเราก็มากันครั้งแรกเหมือนกันนะคะก็ไม่คิดว่าแบบว่ามันจะใหญ่อลังการอะไรขนาดนี้นะคะทุกคนแล้วแบบว่านี่ดูจากแผนที่ตรงนี้ก็แบบมีหลายอย่างมากให้เราเข้าไปดูนะคะเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าเนาะแบบจะซ้อมตายก่อนที่จะตายจริงก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่า
ใช ใช่ ต้อง ไปลองซ้อม ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
เขามีคำถามด้วย
เข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแบบเหมือนคำใช่คำถามอะไรอย่างเงี้ยว่าวันนี้เหนื่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย
มีใครรอเราอยู่หรือเปล่า
ใช่ ก็สำหรับทางเข้าแบบเราก็ทำเอาเราหลอนแล้วนะดีไซน์ก็แบบแค่ทางเข้าแล้วใช่ทางเข้าก็คือแบบหลอนแล้วใครที่จะมาวันฮาโลวีนก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยใช่ค่ะ
ถูกต้อง ขนาดยังไม่ได้เข้า ใช่ถูกต้องต้องมาเลยนะคะห้ามพลาดเป็นแบบว่ากิจกรรมที่แบบว่าใหม่เนาะยังไม่เคยเห็นใครแบบว่า
เราก็ท้าทายนะเป็น challenge ของพวกเราอีกแล้วนะคะก็
ลองทำ ถูกต้อง
เป็นคนที่กลัวผีมะเป็นกลัวผีนี่ก็กลัวผีเหมือนกันกลัวมากกลัวแบบกลัวมากๆแล้วเขาก็แบบจับมาด้วยจับมาทำรายการสองคนอ่ะก็จบเลย
กลัว กลัวเลยบอกเลยกลัว คนที่กลัวสองคน
<laughs> ใช่จบเลย <laughs> ปิดรายการเลยค่ะวันนี้
มาอยู่ด้วยกันไม่มีใครเชื่อใครด้วยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
<laughs> หยอกหยอกทุกคนนี่เดี๋ยวนะคะก็เราจะไปทำการซื้อตั๋ว
ซื้อตั๋วก่อนซื้อ
ใช่
ticket
ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่กันข้างในแล้วนะคะใช่ค่ะซึ่งคือจริงๆแล้วนะคะที่นี่เนี่ยก็คือจะเป็นนิทรรศการนี่
ได้มาแล้ว ใช่เป็น exhibition มากกว่า
เป็นนิทรรศการหลักๆเลยใช่ค่ะแล้วก็มีโซนคาเฟ่ที่แบบว่าสำหรับแบบให้มาพักการมานั่งพักอะไรอย่างนี้หลังจากที่เราแบบเข้าไปดูนิทรรศการแล้วอะไรเงี้ย
มาคุยกันกินน้ำ ใช่ค่ะ
ใช่แต่ละโซนแต่ละแบบแต่ละอย่างที่เขาแบบ
เขาก็มีกิมมิค
ใช่จัดขึ้นมา
ก็เกี่ยวกับชีวิตเขาเริ่มตั้งแต่แบบเกิดแก่เจ็บแล้วเราก็ตายเลย
ใช่ เกิดแก่เจ็บตายใช่ค่ะซึ่งอย่างที่เราแบบบอกตั้งแต่ข้างต้นแล้วว่าวันนี้เราจะแบบมาซ้อมตายกันนะคะแต่
ใช่
เราเห็นสิ่งที่น่าสนใจ <laughs> Life Bar ก็คือแบบ feel แบบมา CMC อะไรประมาณนี้ซึ่ง CMC นี้นะคะก็จะแบบเป็นคำถามถ้าเราแบบได้เลขอันไหนเราก็ต้องตอบคำถามที่เราได้อะไรประมาณนี้
เหมือนให้เราแบบ ตอบคำถามให้ได้
ของกีตาร์เลข 31 ค่ะ
หนูใกล้ๆเลย 34
เอ้ย 31 ถามว่าหากคุณป่วยในช่วงระยะสุดท้าย คุณต้องการให้หมอที่ดูแลคุณมุ่งเน้นไปในเรื่องใดมากที่สุด โอเค กีตาร์จะตอบว่าเป็นเรื่องของชีวิตก็แล้วกันแบบชีวิตในช่วงเวลาสุดท้ายอะไรแบบนี้ก็คืออยากให้คุณหมออ่ะให้เราตัดสินใจเองว่าเราอยากมีชีวิตต่อหรือว่าจะไปอะไรประมาณนี้เหมือนแบบป่วยระยะสุดท้ายแล้วเราก็อาจจะแบบไม่ต้องรักษาแล้วยังไงก็ตายอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ขอกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอยู่ที่บ้านไม่อยู่โรงพยาบาลแบบอยู่กับครอบครัวให้นานที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
เป็นคำตอบที่ลึกซึ้งมากจริงๆของดีไซน์เป็นเลข
<laughs> ของน้องอ่ะ
34 ก็คือจงออกแบบงานศพที่คุณปรารถนา
อุ้ย น่าสนใจ
เคยเห็นบางคนแบบจัดงานศพด้วยสีที่ตัวเองชอบ
อุ้ย
เหมือนเป็นคำแบบสั่งเสียคำต้องการครั้งสุดท้ายของเขาว่าเขาอยากจัดงานศพแบบไหนดีไซน์เคยคิดเหมือนกันว่าอยากจัดงานศพเป็นสีที่ตัวเองชอบ
ชอบ
ไม่อยากให้เป็นงานที่เศร้า อยากให้เขาจดจำเราในวันสุดท้ายของเรา
ก็คิดธีมเลยถูกไหม
สีชมพู
<laughs> โอเค โอเคทุกคนต้องจำไว้แล้วแต่อีกนานอีกนานเลย <laughs> อีกนาน
ยังก่ อนค่ะ
โอเค
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปชมนิทรรศการด้านในกันดีกว่าว่าแบบเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเราจะได้ชมอะไรบ้าง
จะเป็นยังไงเนาะใช่ไปกันเลย
เข้ามาเลยค่ะ โอเคค่ะ โอ
นี้่เข้ามาแล้วก็จะแบบโหมีความแบบแหวกว่าย
อยากให้ทุกคนลองแบบจินตนาการว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ไหน
<laughs> แหวกว่าย
ถ้าดีไซน์คิดนะ
อยู่ในปะการัง <laughs> ไม่ใช
<laughs> อยู่แบบกำลัง่ที่จะเข้าไปเจาะไข่แดงแม่อะประมาณเนี้ย
ใช่ตอนนี้ก็คือเรากำลังแหวกว่ายไปนะคะเราเป็นอสุจิ2ตัว <laughs> ที่กำลังแย่งกันเกิด
แต่เราจะเกิดพร้อมกันนะ
โอเคได้เราเป็นฝาแฝด
ได้
โหทุกคน
Bird ห้องนี้คือเกิดของจริง
เกิดของจริงมันมีทุกระยะเลยนะคะ1 ถึง 9 เดือนที่เราอยู่กัน
ใช่ใช่ นี่ทุกคนฟีลแบบว่าเราเป็นแบบเด็กทารก แต่มีแขนมีขาแล้ว <laughs> แม่เราที่ต้องอุ้มท้องเราแบบ9
แม่
เดือนเนี่ยที่เราอยู่ในท้องเขาอะไม่ใช่ตัวเบาๆด้วยตัวหนักเลย
ใช่ ตัวหักเราพร้อม
พี่กีตาร์เห็นอะไรหรือยัง
เห็นและช่องเกิด <laughs> ใช
เดี๋ยวเราจะไปเกิดกัน
่
เราก็เกิดกันไปแล้วเมื่อกี้
หลังจากที่เกิดแล้วใช่เราก็ข้ามกันมาเป็นแก่เลยละกัน
แต่ใช้ชีวิตก่อน
<laughs> ไม่ขอไม่ใช่ต้องแก่เลยใช่ก็
ทุกคนต้องใช้ชีวิตก่อน แก่เลย ห้องนี้เป็น
ห้องนี้นะคะเป็นห้องแก่ซึ่งเขาก็จะมีแบบว่าอุปกรณ์จำลองให้เราแบบ
ให้เราได้จำลอง ให้เราลองดูว่าถ้าสมมติว่าเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง่บ้างสายตา
<laughs> ให้เราลองว่าเรา ใช แบบตัวหนักขึ้น้ตาแบบ
นำหนัก
มองไม่ค่อยเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินแบบ
หรือว่าแบบ ขาที่ไม่ค่อยมีแรง
ใช่อะไรประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปแปลงร่างเป็นคนแก่กันทุกคนไปดู
เข้าใจแล้วว่าทำไมต้องใช้ไม้เท้าคือมันช่วยจริงๆอะ
อุ้ย คือแบบว่าตัวหนักมากมันหนักแล้วก็หนัก
หนักจริงๆ
ข้อมือแล้วก็ตาก็คือมองไม่เห็น <laughs> ที่นี่อ่ะเขาก็จะมีให้เราลองแบบขึ้นลงบันไดว่า
ถูกต้อง จริง
แบบจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
แค่เดินตรงนี้ยังลำบากเลยค่ะ
ใช่ เราต้องแบบว่าเดินแบบ feel แบบหลังค่อมด้วยปะดีไซน์แบบดี
เพราะมันปวดหลังจริงๆนะทุกคนมันแบบ
ใช่
มันปวดหลังจริงเสื้อเนี้ย
ตอนนี้ก็คือแบบอุ๊ <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบว่า <laughs> ตามองไม่เห็นตามองไม่เห็น คิดว่าไม่อยากแก่แล้วตายเลย
ไม่เอา
<laughs> เจ็บเลยเจ็บเลย
ขอใช้ชีวิตก่อน
มันเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยจริงๆค่ะแค่แบบขึ้นลงบันไดก็เหนื่อยแล้ว
แค่นี้แค่นี้คือเหนื่อยแล้วใช่คือชีวิตตอนนี้ของพวกเราอ่ะถ้าขึ้นลงบันไดแค่นี้ก็
หอบแล้ว
ชิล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 แต่คือแบบ
ตอนนี้หอบแล้วเนี่ย
พอเราแบบแปลงร่างเป็นคนแก่อะหอบ
ทำอะไรมันก็เหนื่อยค่ะแบบขยับตัวยังยากเลยคือตอนนี้มันทำให้เรารู้เลยแบบเราเข้าใจถึง
ใช่ มันหนักมาก คนที่เขาแบบแก่แล้วอะไรเงี้ยใช่โอเค
จริงๆเพราะเราได้ลองเป็นเขาแล้ว
ไปดูห้องถัดไปกันเลยดีกว่า
ถัดมานะคะตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้อง ICU หรือว่าห้องผู้ป่วยหนักนั่นเอง ไม่ต้องเดาก็รู้เลยว่าเป็น
ใช่ เจ็บ
แน่นอนเจ็บหนักด้วย
<laughs> เจ็บหนักใช่เพราะ ICU
ขั้นแรกเราต้องลองสวมเสื้อผู้ป่วยก่อนให้เราแบบรู้สึกว่าเราเป็นผู้ป่วยจริงๆแล้วก็ให้เราอ่ะลองนอนบนเตียงว่าถ้าเราไม่สามารถแบบแม้แต่จะกินได้จะเดินได้เราจะรู้สึกยังไง
จะทำงานจะเล่นแล้วก็ทดลองทำสมุดเบาใจนี่สมุดเบาใจเขาก็แบบวางไว้ให้แล้วนะคะก็จะมีแบบแผนการวางแผนดูแลชีวิตล่วงหน้าอะไรประมาณนี้ แล้วก็ ออกไปใช้ชีวิตให้เหมือนกับวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ก็เป็นคำสอนสอนเราได้เนาะเข้ามานี่ก็ได้เรียนรู้อะไรมากมาย
ก็ ใช่แต่ตอนนี้ เราก็ต้องไปลองเจ็บกันไหม
ลองเลย ลองเป็นคนเจ็บดู
<laughs> ดีไซน์เป็นคนป่วย <laughs> คนเจ็บได้โอเคได้ปะ
อ่ะได้เดี๋ยวได้ มีการผูกเหมือนมากเหมือนจริงสุด
โอเคค่ะนอนค่ะคุณ
ๆโอ๊ยน่ากลัว
<laughs> คุณอะไรนะคุณลูกค้าเออคุณลูกใครไม่ใช่
คุณลูกค้าไม่เอา
คุณลูกค้า คุณไข้เออใช่
ไม่อยากเป็นลูกค้าที่นี่
คนไข้โอเคค่ะนอนเลยนะคะรู้สึกยังไงตอนนี้
<laughs> รู้สึกจะร้องไห้รู้สึกแบบ
รู้สึกแบบ
ไม่อยากป่วยแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะก็หัวใจเต้นปกตินะคะเอ้ยไม่ปกติเพราะว่าป่วยหนักอยู่
ป่วยหนักอยู่
แล้วก็
อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือจะเป็นแบบอาหาร อาหารที่จะให้กิน
ไม่แล้วประเด็นคือตอนนี้เหมือนได้ยินเสียงเหมือนแบบตอนที่อยู่ห้องฉุกเฉินอะตลอดเวลาแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนเรื่องจริงเลยอะ
ปอดก็คือแบบ ไม่ไหวแล้วนะคะ ปอดแข็งค่ะตอนนี้ต้องปั๊มหัวใจก่อนไหมคะปั๊มแบบผิดวิธี
ตึง
โอเคค่ะ
เหมือนไหม
ฟื้นแล้วค่ะ
เย้ดีไซน์กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้ว
พร้อมกับสมุดเบาใจ
สมุดเบาใจวางแผนในอนาคตล่วงหน้ายังไงดีน้องดีไซน์
ก็คิดว่าน่าจะทำประกันให้ตัวเองแล้วก็ให้คนที่ตัวเองรักด้วยเหมือนกันเพราะว่าก็เคย
ใช่
admit โรงพยาบาลทีคือตอนนั้นน่ะโชคดีที่มีประกันแล้วถ้าไม่ได้ทำประกันไว้ก็ไม่รู้ว่าแบบเจ็บกายแล้วเจ็บกระเป๋าตังค์ด้วยไหม
โอเค ล่าสุดประกันเข้าได้นะคะ
เข้าได้นะคะติดต่อโฆษณาตรงนี้ค่ะ
โอเค
ล้อเล่น
ไปเราจะไปห้องถัดไปกันดีกว่าก็
โอเคค่ะ
เรามาถึงเกิดแก่เจ็บและ
ต่อไปก็ห้องสุดท้ายแล้ว
ห้องต่อไปก็ห้อง ใช่ห้องอะไรห้องอะไรไม่รู้แต่เราก็ไปดูกัน <laughs> ไป
ถัดจากห้องเจ็บหนัก
เจ็บ ก็
ถัดมาห้องต่อไปค่ะ
โทน ดำๆเลย
ไม่ต้องเดาก็รู้เนาะทุกคน่ก็ห้องตายนั่นเองค่ะเขา
ใช แค่ ฟังเสียงอย่างเดียวก็คือรู้แล้วนะคะก็พระสวดใช่เขาก็จะมีกระจกนะคะให้เราแบบได้ส่องว่าตอนที่เราแบบว่าถ่ายรูปหน้างานใช่หน้างานของเรารูปเราจะออกเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบต้องจัดงานศพนะคะขอรูปที่สวยที่สุดค่ะ
ว่าเป็นห้องอะไร วันมรณะเนี่ย ก็ห้องนี้ถือว่าเขาเนี่ยจำลองได้เหมือนจริงมากๆทั้ง
ใช่ค่ะบรรยากาศเสียงเพลงต่างๆ
โลงรู ปใช่เสียงคือมาเต็มมากถ้าทุกคนตั้งใจฟัง่คือจะได้ยินแบบเมื่อกี้ก็เป็นบทสวด
ใช ก็เหมือนแบบ feel แบบส่
เหมือนเราอยู่ในงานจริงๆ
งใช่ส่งท้ายเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่นะคะเขาก็จะแบบมีวิธีการนะคะต่างๆคือหนึ่งเลยนะคะเราก็ต้องแบบว่าเข้าไปนอนที่โรงก่อนที่เราจะเข้าไปนอนในโรงเนี่ยก็คือเราต้องตั้ง
ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐาน
ใช่ต้องตั้งจิตอธิษฐานให้แบบว่าสงบที่สุดก่อนที่จะเข้าไปนอนนะคะแล้วก็สามารถแบบเข้าไปนอนแบบสัก1 นาทีก็ได้เพื่อที่จะแบบว่าให้ร่างกายของเราแบบสงบที่สุดแล้วก็เหมือนแบบ
ต้องค่ะ 1 นาที
feel แบบคือขจัดความกลัวของเรานะคะใช่ก็พอลุกออกมาเนี่ยเราก็ต้องแบบมาเขียนคำปฏิญาณของตัวเองที่เราแบบ
ถูกต้องค่ะ เขามีสมุดให้เขียน
ใช่เป็นคำแบบเหมือนเป็นคำส่งท้ายของเราที่เราแบบอยากจะบอกหรือว่าอยากจะทำอะไรประมาณนี้
ต้องบอกไหมนะว่าเขียนเรื่องอะไรไปแอบเขียนว่า RUSH Story ลงไปด้วยหาได้ง่ายๆเลย
โอเค
เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราออกไปสรุปความรู้สึกของเราสองคนกันด้านนอกเนาะ
จากที่พวกเราได้เข้าไปชม exhibition ต่างๆใช่ทั้ง4ห้องเกิดแก่เจ็บตายแล้วเนี่ยแบบเราก็จะรู้สึกจริงๆใช่
ทั้ง4 ห้อง ชีวิต ของเราทั้งหมดว่าเราต้องเจออะไรบ้าง
ชีวิตจริงๆใช่อะ ใช่แล้วดีไซน์คิดว่าแบบเราแบบรู้สึกห้องไหนมากที่สุด
ถ้ารู้สึกที่สุดอะน่าจะเป็นห้องแก่เพราะว่าหนึ่งคือเรายังไม่เคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเนาะแต่ว่าอีกไม่นานเราก็จะถึงจุดนั้นแล้วกับสองคือเรามีคนรอบตัวเราที่แบบเขาใกล้ที่จะถึงจุดนั้นแล้วคือแบบแม่ก็ใกล้ที่จะแบบแก่ลงทุกวันแล้วทำให้เราอะเข้าใจคนที่เรารักมากๆว่าต่อไปเขาจะเป็นยังไงเอาจริงพอได้แบบลองใส่ชุดได้ลองเดินได้ลองแบบว่าร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงไงอะหนูรู้สึกว่าหนูเข้าใจ
อืม อืม อืม
คนที่สูงอายุมากขึ้นเข้าใจว่าเขาอะต้องพบเจออะไร
ใช่เหมือน แต่เหมือนเขาก็แบบว่าเหมือนเริ่มแก่ตัวไปเรื่อยๆแบบก็อาจจะชินกับร่างกายตัวเองแต่จริงๆแล้วแบบเขาก็ไม่ได้ชินหรอกแต่มันยังไงแบบชีวิตมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอย่างเงี้ย
มันก็ยากนะคะ เนาะมันเป็นสิ่งที่เราแบบไม่ปฏิเสธไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ของกีตาร์นะก็รู้สึกตรงห้องเจ็บเพราะว่าแบบคือไม่ชอบเวลาไปโรงพยาบาลแล้วแบบไม่ชอบเห็นคนเจ็บคือแบบอยากให้ชีวิตเขาแบบมีความสุขจนวินาทีสุดท้ายแบบไม่ต้องมาเจ็บอยู่อะอะไรแบบเนี้ยแต่ห้องตายเนี่ยก็คือแบบเป็น
ไม่ชอบ ไม่อยากเจ็บป่วย
feel ที่แบบ
ก็ใจหายอยู่นะ
ใจหายถ้าเกิดว่ามันแบบเราต้องตายจริงๆอ่ะนี่แบบจริงๆแล้วเป็นคนที่คิดตลอดนะว่าแบบเราจะตายยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่นั่นแหละก็กลัวไงแบบเราจะตายยังไงวะแบบถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราตายเนี่ยเราจะตายแบบไหนเราจะตายยังไงแบบตายแล้วคือแบบเจ็บก่อนหรือตายเลยอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าเราต้องแบบอยู่จุดนั้นจริงๆจริงเหรอไม่กลัวเหรอ อ้าว อ๋อ อา
get ปะแต่
น่ากลัว
คือ ก็เราก็ยังมีกิจ
ชีวิตอยู่เนาะตอนนี้
<laughs> เราก็ยังมีชีวิตอยู่แต่คือเราก็ยังมีอีกกิจกรรมนึง
ถูกต้องเราอยู่เหมือนกัน
ใช่เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะไปทำอะไรกัน
ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงอีกไฮไลท์หนึ่งแล้วค่ะนั่นก็คือห้อง Escape Room
ใช่ค่ะห้องที่เราจะเข้าไปเล่นนะคะก็คือจะมีชื่อแบบเพชรต้องคำสาปก็คือมันจะเป็นปริศนาที่เราจะต้องแบบไปแก้ใช่
ไขปริศนา
หนูมีหน้าที่เป็น นักล่าสมบัติ
ผู้ไขนักล่าสมบัติ
ใช่ค่ะนักล่าสมบัติที่จะต้องไปตามหาเพชรเม็ดนี้ซึ่งมันมีมูลค่ามหาศาลอันเนี้ย
ก็จะมี
ใช่มันจะมีปริศนาอยู่ข้างในป้าจะมีถุงยังชีพให้
ถุงยังชีพโอเค
หนูใช้ <chuckles> หนูใช้เมื่อคราวจำเป็นฉุกเฉินนะคะมันจะมีหลายอย่างที่ช่วยหนูได้นะคะอันนี้
ค่ะ โอเค โอเคค่ะ
ขอให้
โชคดี <laughs>
มีชีวิตรอดและ กลับมาอย่างสวัสดิภาพ
โอเคค่ะ
เนี่ย ค่ะเริ่มเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะทุกคน
จับเวลาเลยค่ะ
ค่ะ
คุณมีเวลา50นาทีค่ะ
โอ
ค่ะ
ค่ะ
เคค่ะ
โอเคค่ะทุกคนคือสำหรับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปให้ทุกคนถ่ายรูปให้ใช่คือแบบไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะก็เดี๋ยวจะมาพูดความรู้สึกที่เข้าไปหรือว่าแบบเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราก็ขอตัวไปเล่นก่อนใช่ไปกันเลย
ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ค่ะ ใช่หลังจากเล่นเสร็จ ขอตัวไปเล่นเกมก่อน
A few moments later.
ค่ะทุกคนวันนี้ก็พวกเราสรุปแล้วก็มีชีวิตรอดกลับมาปิดรายการเนาะ
จากการไปล่าหาสมบัติมา
<laughs> ใช่ก็เป็นไงบ้างคะน้องดีไซน์
ก็รู้สึกว่าแบบต้องใช้ตรงเนี้ยต้องใช้สมองเยอะมาก
สมองใช่ ต้องใช้สมองเยอะมากจริงๆใครที่แบบว่าสายผจญภัย
แก้ไขปริศนาเชอร์ล็อกโฮมอย่างเงี้ย
ใช่ชอบแก้ไข ใช่คือแบบต้องมาเพราะว่าที่นี่เขาแบบว่าคิดเยอะมากคิดเยอะมากแล้วยิ่งมากันเป็นทีมอะคือสนุกใช่
ใช่ค่ะ สนุกมากได้เล่นกับเพื่อน
มันจะแบบ ว่าคนนี้คิดออกตรงนี้คนนู้นคิดออกตรงนี้มันแบบมันสนุกอะแล้วเมื่อกี้ที่เข้าไปก็คือแบบเกือบตายเหมือนกันนะ
มันจะแบบทำงานเป็นทีม
<laughs> เกือบไม่มีชีวิตมารอดเลือดรอดมานะแต่ว่าก็แบบจะมีหลายๆห้องนะคะทุกคนแต่คือเขาก็บอกว่าที่ห้องที่เราเข้าไปมัน
ใช่ค่ะมีหลายแบบเลย น่ากลัวน้อยสุด
จี๊ดที่สุดแล้ว
<chuckles>
น่ากลัวน้อยที่สุดแล้วนั่นแหละทุกคนก็อยากให้มากันเยอะๆนะคะเพราะว่าที่เนี่ยก็ใกล้จะวาเลนไทน์
ใกล้จะฮาโลวีนแล้ว
<laughs> ใกล้จะฮาโลวีนแล้ว ก็ที่เนี่ยก็คือจะแบบมีความหลอนๆนิดนึงนะคะก็
เข้ากับเทศกาลสุด
ใช่ ชื่อคาเฟ่คิดใหม่เดสใช่ค่ะที่นี่
คิดใหม่เดทใกล้ BTS อารีด้วยมาเดินทางได้ง่าย
ใช่ค่ะอยู่ใกล้ใกล้ BTS อารีนะคะ ก็มาสะดวกเลยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็น่าเสียดายนะคะ ทุกคนวันนี้เวลาของพวกเราหมดลงแล้วนะคะ แต่เทปหน้าเราจะไปลุยกันที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราได้ในรายการลุยวิทย์กับกีตาร์
ลุยวิท ดีไซน์ค่ะ ในช่อง RUSH Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะ